พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณเบลเดน ฮาวเวิร์ด เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เราเป็นบุตรของพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ หก ข้อ สิบแปด เราจะเป็นดั่งบิดาของพวกเจ้า และพวกเจ้าจะเป็นบุตรชายบุตรหญิงของเรา พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพทั้งสิ้นได้ตรัสดังนั้น คุณเบรเดน ฮาวเวิร์ด เป็นพยานว่า
ตอนเด็กๆผมไม่เคยรู้สึกใกล้ชิดกับพระเจ้าเลย ผมไปโบสถ์กับครอบครัว แต่ผมรู้สึกว่า ตัวเองทำบาปเกินกว่าที่พระเจ้าจะรักได้ ผมรู้สึกว่าผมไม่ดีพอ ทำให้ผมยิ่งห่างไกลจากพระเจ้ามากขึ้นไปอีก บางครั้ง ผมมีแข่งเบสบอลในวันอาทิตย์ และผมเลือกเบสบอลโดยไม่ลังเล ไม่นานผมก็เริ่มขาดโบสถ์ แม้ในวันที่ไม่มีแข่งเบสบอลก็ตาม จนถึงจุดหนึ่ง พระเจ้าแทบไม่มีตัวตนในชีวิตของผมเลย คืนหนึ่งผมร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เพราะผมตระหนักว่าผมต้องการพระเจ้า ผมรู้สึกว่าตัวเองห่างไกลจากพระเจ้า และมันส่งผลต่อพฤติกรรมของผมที่มีต่อเพื่อนและครอบครัว ดังนั้น ผมจึงอธิษฐานและขอการอภัยจากพระเจ้า ผมมอบชีวิตของผมให้กับพระเยซูคริสต์ และตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า ไม่มีบาปใดใหญ่มาก จนทำให้พระเจ้าเลิกรักผมได้ พระเจ้าทรงรักเรามาก พระองค์ทรงส่งพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อบาปของเรา พระเจ้าทรงรักเรามาก จนเรียกเราว่าเป็นบุตรของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดที่ผมกระทำจะสามารถเปลี่ยนแปลงความจริงข้อนี้ได้ พระเจ้าทรงรักเราทุกคน เพราะเราเป็นบุตรของพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรสามารถแยกข้าพเจ้าออกจากความรักของพระเจ้าได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสถิตบนสวรรค์ ขอบพระคุณสำหรับความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะรักผู้อื่นเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงรัก โดยเฉพาะเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้สึกว่า ตัวของข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ดีพอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ